แนวทางลาวพัฒนามาแล้วงวดที่แล้ว059เกือบแตก3ตัวนะครับ ทำได้แค่นี้นะครับดูตามลูกศรนะครับชี้ลงนะครับเลขที่ออกคือ150นะครับ เรามาตามกันต่อ7สิงหาคม67นะครับ บางสูตรก็หลุดนะครับบางสูตรก็เดินดีเด่นบนก็หลุดแต้มรวมก็หลุดนะครับแต่10หน่วยเดินดีมากนะครับปักหลักหลุดหลักพันหลักร้อยนะครับ ส่วนหลัก10กับหลักหน่วยเดินดีนะครับแต่อย่างน้อยคลิปที่สอน10หน่วยก็เข้านะครับให้เด่น70นะครับเข้าเลข0นะครับมาตัวหนึ่งนะครับเด่น2ตัวมาตัวถ้าหากท่านใดพลาดก็ให้จิ้มที่ลิงก์ด้านบนนะครับตามลูกศรชี้นะครับลูกศรสีแดงชี้นะครับมุมบนขวานะครับจะมีลิงก์วิ่งออกมานะครับก็กดเลยนะครับแล้วลิงก์จะพาไปที่วิดีโอนั้นนะครับเป็นวิดีโอสั้นนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับในวิดีโอก็จะมีเด่น110หน่วยหรือเด่นบนล่าง ใช้ทำใบขาวนะครับสำหรับสาวกใบขาวเดี๋ยวผมบอกนะครับ แล้วก็เด่นบนทุกหลักเด่น10หน่วยบน อันนี้แม่นมากนะครับ10หน่วยบนเดินดีมาก ปักหลักนะครับหลักพันกับหลักร้อยเป็นสูตรใหม่นะครับ แล้วก็หลัก10หลักหน่วยเป็นสูตรเดิม ต่อด้วยสรุป2ตัว3ตัว4ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็ลองติดตามกันดูในวิดีโอนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่7สิงหาคม67นะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูด้านในกันเลยนะครับไปครับ เรามาเริ่มกันที่ใบแรกนะครับเป็นเด่น1,110หน่วยหรือเด่นบนล่างสำหรับคนที่ดูไม่เป็นนะครับให้ดูซ้ายมือก่อนนะครับ1 2 3 4ดูลงมานะครับ อันนี้คือลำดับงวดนะครับ แล้วแต่ผู้ใช้โปรแกรมจะกำหนดนะครับอันนี้ผมกำหนดมา10งวดนะครับ งวดวันที่7ถ้าเดินต่อก็เป็นงวดที่11นะครับกลับไปด้านบนนะครับ เลขที่ออกดูช่องเลขที่ออกนะครับ7076อันนี้เรียกว่าสถิตินะครับเลขที่ออกไปแล้วนะครับอดีตอยู่ด้านบนอนาคตอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับเครื่องหมายคำถามนะครับเลขยังไม่ออกนะครับ งวดล่าสุด1150นะครับ กลับไปด้านบนนะครับ ให้ดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์มีเลข10ตัวให้สังเกตที่สีนะครับสีเหลืองหลักพันสีแดงหลักร้อยสีชมพูหลักสิบ สีน้ำเงินหลักหน่วยอันนี้คือสีในอดีตนะครับ ส่วนปัจจุบันจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ สำหรับท่านใดที่ดูแล้วงงๆอันนี้ผ่านไปได้เลยนะครับ นี่ไม่ต้องเข้าใจก็ได้นะครับให้ดูเฉพาะเลขเด่นที่ผมบอกนะครับแล้วก็นำไปใช้นะครับ นำไปจับวิดจับสลับก็แล้วแต่ความถนัดของตัวเองนะครับให้ดูเลขเด่นด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ เด่นบนล่างหรือ1,110หน่วยก็คือ973เป็นเลขคี่นะครับ น่าจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับสาวกใบขาว379นะครับข้อมูลแรก1,110หน่วยหรือเด่นบนล่างนะครับ ไปต่อกับ1,100นะครับ มาต่อกับ1,100นะครับ1,100ก็คือเด่นล่างสาวกใบขาวเตรียมจดนะครับใบนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เลขเด่นดูด้านล่างนะครับ ให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเด่นล่างก็คือ6910ให้เน้น3ตัว910นะครับ สำหรับสาวกใบขาวนะครับ910นะครับ อันนี้ข้อมูลที่2นะครับต่อไปข้อมูลที่3นะครับเด่นบนทุกหลัก มาต่อกับเด่นบนทุกหลักนะครับ110หน่วยสาวกใบขาวเตรียมจดนะครับ ใบนี้เป็นคนละใบกับงวดที่แล้วนะครับเป็นคนละสูตรกับงวดที่แล้วแต่ว่าผ่าน1งวดแล้วนะครับเดินดีนะครับ ก็เลยนำมาฝากของใบเก่าหลุดนะครับเลขเด่นดูด้านล่าง ให้ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ สาวกใบขาวจดไว้นะครับ4 5 6นะครับเด่นบนทุกหลักนะครับ ถ้าสังเกตตามสีก็ดูด้านบนนะครับสังเกตตามสีก็ น่าจะอยู่หลักหน่วยนะครับซ้ายมือ เห็นเลข0ไหมครับ สีน้ำเงินนะครับออก50เลข5ก็ออก05เลข4ก็ออก64นะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับ ส่วนขวามือน่าจะ79 8 1นะครับ ในงวดนี้นะครับวันที่7น่าจะจับเป็นคู่โต๊ดได้นะครับหรือจะจับตรงกลับ2ตัวบนก็ได้นะครับ ซ้ายกับขวา ซ้าย4 5 6ขวา7 9 8 1ขวาใช้4ตัวนะครับ ดูขึ้นไปด้านบนนะครับเลข5นะครับสีชมพูหลัก10นะครับ เลข0ก็ หลัก10นะครับสีชมพู เลข6ก็สีชมพูนะครับออก64แล้วก็05วันล่าสุด50ออกตัวเดิมนะครับ เป็นไปได้หมดนะครับ สูตรไหนก็ช่างนะครับขอให้มันเดินก็พอนะครับ ตามที่ผมบอกนะครับขวามือให้ใช้4ตัวนะครับ7 9 8 1ให้จับคู่กับซ้ายมือ4 5 6นะครับ พิจารณากันเองนะครับสาวกใบขาวจดแล้วนะครับทั้ง3ใบแล้วนะครับนำไปจับวินจับสลับได้เลยนะครับสาวกใบขาว ต่อไปเป็น10หน่วยบนนะครับ มาต่อกับ10หน่วยบนนะครับใบนี้ยังเหนียวอยู่นะครับยังแม่นอยู่นะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง เตรียมจดไว้นะครับ หากจับวินจับสลับนะครับ ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ10หน่วยบนก็คือ4 7 2นะครับงวดที่แล้วผมกลัวมันหลุดผมก็เลยเลือก4ตัว2 3 4 5แต่บอกให้เน้น3 4 5ก็มาจริงนะครับมาเลข5ส่วนงวดนี้ มั่นใจ3ตัวมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ4 7 2นะครับ10หน่วยบนนะครับ พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับเด่นปักหลัก มาเริ่มกันที่หลักพันนะครับหรือ10ล่างเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าหลุดนะครับเลยสร้างมาใหม่สังเกตสีเหลืองในช่องผลลัพธ์นะครับเลข10ตัวนะครับ ให้ดูด้านล่างนะครับเลขเด่นงวดนี้นะครับ ใครที่งงก็ดูเฉพาะเลขเด่นที่ผมบอกก็พอนะครับ ดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงหลักพันก็คือ4 6 7 3 2นะครับอันนี้เน้นให้5ตัวนะครับปกติผมจะใช้7ตัวนะครับ สังเกตสีเหลืองด้านบนนะครับ ด้านบนคืออดีตเลข1นะครับงวดที่แล้วออก11นะครับเลข4ก็ออก40เลข3ก็ออก36นะครับดูซ้ายมือช่องเลขที่ออกนะครับ งวดนี้4 6 7 3 2น่าจะเดินต่อนะครับ พิจารณากันเองนะครับจดไว้นะครับ ไปต่อกับหลักร้อยนะครับ มาต่อกับหลักร้อยนะครับ อันนี้สร้างเมื่อวันที่1นะครับ สังเกตสีแดงช่องผลลัพธ์นะครับเลข10ตัวนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ ถ้างงก็ดูเฉพาะด้านล่างก็พอดูเฉพาะเลขเด่นที่ผมบอกนะครับให้ดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือนะครับ8 3 4 9 5 2 0น่าจะเดินต่อนะครับหลักร้อยนะครับสังเกตด้านบนนะครับสีแดงเลข1นะครับออก150เลข0ก็ออก005เลข6ก็ออก664นะครับ ฉะนั้นเลขในกรอบสีแดงน่าจะเดินต่อนะครับไปต่อกับหลัก10มาต่อกับหลัก10บนนะครับยังเป็นสูตรเดิมอยู่นะครับ ให้สังเกตสีชมพูในช่องผลลัพธ์นะครับเลข10ตัวนะครับเลขเด่นดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือนะครับ8 3 7 4 9 6 2เป็นเด่นหลัก10นะครับ ยังเดินดีอยู่นะครับประมาณตรงกลางนะครับผมเดาว่าน่าจะเลข7ถ้าไม่เลข7ก็เลข9นะครับ หรือไม่มันจะมาซ้ายมือก็เลข8นะครับ เพราะฉะนั้นเลขที่ถูกใจผมที่ผมเลือกก็คือ789หลัก10นะครับ ส่วนเพื่อนๆพิจารณากันเองนะครับไปต่อกับหลักหน่วย มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับสูตรสร้างเมื่อวันที่1นะครับ ให้สังเกตสีน้ำเงินในช่องผลลัพธ์นะครับเลข10ตัว ส่วนเลขเด่นงวดนี้ดูด้านล่างนะครับ ให้ดูซ้ายมือนะครับในช่องสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักหน่วยก็คือ4 5 8 7 3 2 9นะครับ น่าจะ4กับ5นะครับหลักหน่วยในงวดนี้นะครับ ผมเดาว่า4กับ5แล้วก็ชอบอีกตัวหนึ่งก็คือเลข6แต่ว่าเลข6มาอยู่ขวามือน่าจะดับนะครับ ให้เน้น4กับ5นะครับหลักหน่วยบนให้รอง6นะครับ เผื่อมันมาขวามือนะครับ ไปต่อกับสรุปเลยนะครับ มาต่อกับสรุปใบที่1นะครับเป็นสรุป4ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นลาวพัฒนา7สิงหา67ตัวเล็กๆสีเขียวคือเลขเด่นนะครับอ่านดูนะครับ1,110หน่วยก็คือเด่นบนล่าง0123อันนี้เลขคงที่นะครับมาทุกงวดนะครับ งวดที่แล้วก็มานะครับเลข0นะครับ ผมใช้สูตรเยอะนะครับอันนี้ผมบอกทุกงวดนะครับ ต้องมีสูตรใดสูตรหนึ่งที่หลุดนะครับเพราะฉะนั้น4ตัวตรงจะไม่ตรงแน่นอนนะครับ งวดที่แล้วแต้มรวมก็หลุดนะครับเลขหลักพันหลักร้อยก็หลุดนะครับ นี่นะครับ เลขชุด4ตัว ตัวเลขสีแดงๆมีเพียงชุดเดียว เน้นๆหรือเน่าๆที่ผ่านมาเน่านะครับ วันนี้2974นะครับ ถูกใจผมอย่างเดียวคือ74นะครับ ก็ตัดเล่นนะครับหรือจับวิดจับสลับเอานะครับ29เป็นล่าง974เป็นบนนะครับพิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับสรุปใบที่2มาต่อกับสรุปใบที่2นะครับเป็นสรุป3ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับลาวพัฒนา7สิงหา67อันนี้คือเลขเด่นนะครับตัวเล็กๆสีเขียวนะครับส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง นี่นะครับรวมทั้งหมด7ชุดนะครับมีตัวกันด้วยนะครับ ฟังชุดสีแดงก่อนนะครับ045 845 864 884 924 942 974ชุดสีแดงผมชอบอันเดียว ชอบชุดเดียวคือ974ให้กันด้วยนะครับสีน้ำเงินนะครับเลขกัน975 976 074 075 076นะครับ พิจารณากันเองนะครับไปต่อกับสรุปใบที่3มาต่อกับสรุปใบที่3นะครับเป็นสรุป2ตัวบนนะครับลาวพัฒนา7สิงหา67นะครับในชุดสรุปดูด้านล่างนะครับตัวเลขสีแดง นี่นะครับรวมทั้งหมด9ชุดนะครับได้แก่2 4 4 2 4 5 6 4 7 2 7 3 7 4 7 5 8 4อันนี้คือเลขกันนะครับ76ผมชอบ3ชุดนะครับ ก็คือ74 75 76นะครับ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับ74 75 76ส่วนชุดอื่นก็พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับสรุปใบที่4นะครับ2ตัวล่าง มาต่อกับสรุปใบที่4นะครับ2ตัวล่างลาวพัฒนา7สิงหา67เลขสีดำคือเลขเด่นนะครับ ส่วนเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่าง รวมทั้งหมด11ชุดนะครับ ได้แก่20 29 39 40 60 62 63 64 65 68 79ผมชอบ2ชุดนะครับก็คือ20กับ29นะครับ ส่วนชุดอื่นก็พิจารณากันเองนะครับ มีสูตรของตัวเอง มีเลขเด็ดเลขดังนำมาเทียบกันดูนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับขอให้ถูก4ตัวตรงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แชร์กันไปเยอะๆให้คนอื่นก็ได้เห็นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ